สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้ครูนุชพาพี่น้องมา ชั่งทองฟาร์ม เจ้าวันชนะ เจ้าวันชนะตัวไหนคะโอ้มีแต่โตใหญ่ๆเด้อค่ะ บ่ใหญ่บ่แม่นฟาร์มนี่เด้อ เจ้าวันชนะไหนเนาะตัวไหนเนาะ โอ้ยตัวโตเหมือนกันหมดจนกระทั่ง ดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน จ้าเอหน้าตาเหมือนกันหมดเลย น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ย ตัวนี่ตัวเล็กนี่น่ารักจัง ตัวไหนเนาะเจ้าวันชนะ นี่เด้อค่ะโอ้โห พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งเพิ่น ทั้งหนาทั้งลึกทั้งยาวทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งน่ารัก ทั้งสวยทั้งหล่อ ไอ้นี่สวยนะเนี่ย โอ้โห เบิ้งค่ะพี่น้องจักซื้อหยัง โอ้ยอยากหูจักเด้ ตัวแม่เด้อค่ะ เบิ้งเด้อค่ะตัวแม่เด้อค่ะนี่ตัวแม่อุ้ยน่ารักจังเลยแอบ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  ตัวโหอยู่แน่นั่นตัวโหอยู่แน่นั่น นี่ตัวแม่เด้อค่ะ ตัวแม่เด้อค่ะ โอ้ยอยากหูจักเด้เดี๋ยวตอนนี้ บ่มีใครอยู่ เดี๋ยวครูนุชจะไปกินข้าวซะก่อน จังสิมาทายใหม่ เด้อค่ะครูนุชมาหาหมอค่ะครูนุชเจ็บขาก็เลยแวะมา เจ็บขาจนย่างบ่ได้พี่น้อง จนย่างบ่ได้อีหลีนี่เจ็บปวดแห้งนอนบ่ได้เลยก็เลย มาหาหมอก็เลยแวะมาหาควายก่อน น่ารักมากๆเลยนะคะน้องหนูน่ารักมากเลยนะคะ มีแต่ตัวโอ้ย บ่แม่นโตเป็นล้านเด้อน่าจะหลายล้านอยู่ โอ้ยมันไม่ใช่ควายแล้วตัวนั้นสองตัวนั้น ไอ้นี่ก็ตัวโต มันเป็นสางเด้อค่ะว่าเอิ่นว่าควายเด้อ ใครสิเอิ่นว่าควายโตบักใหญ่นี่ โอ้ยเขาก็เคยเห็นนี่ละ
ครับผมเสือน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยู่ที่ไหน
เด็กเลี้ยงควายครับ
เด็กเลี้ยงควายที่ไหน
<laughs> ชั่งทองฟาร์มครับ
ค่ะชั่งทองฟาร์มอยู่ที่ตำบล
บ้านคำเม็กครับ
บ้านคำเม็กอำเภอ
มุกดาหารครับ
เมืองมุกดาหารเนาะทั้งหมดมีควายกี่ตัวคะ
15 ตัวทั้งลูกครับ
15 ตัวรวมลูกด้วย แล้วมีพ่อพันธุ์กี่ตัวแม่พันธุ์กี่ตัว
พ่อพันธุ์มีวันชนะตัวเดียวครับ
มีวันชนะตัวเดียว
ครับ
แล้วแม่พันธุ์
แม่พันธุ์8 ตัวครับ
8 ตัว ค่ะแล้วมี ลูกควายด้วย เงินอุทัยตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะตัวเมียเนี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะเงินอุทัยเลี้ยงยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยากเท่าไหร่ตัวไหนเลี้ยงยากสุด ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเขาอยู่เป็นฝูงอย่างเงี้ยตอนกี่โมงเอาเข้าคอก
4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็นเข้าคอกแล้วให้กินอะไรคะ
กินหญ้าครับ
กินหญ้าหญ้าเขียว
ไม่หญ้าแห้งครับ
หญ้าแห้งหญ้าเขียวมีไหมคะที่เนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีกำลังปลูกอยู่
ครับ
ค่ะให้เขานอนเล่นอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ครับ
นอนในน้ำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน มีตัวไหนท้องบ้างเนี่ย
มีสองสามตัวนะครับ
อ๋อแม่พันธุ์2-3 ตัวท้อง ค่ะท้องอะไรคะ ท้องใครท้องกับใคร
น่าจะลูกเงินอุทัยนะครับ
ท้องเงินอุทัยตัวมันก็ใหญ่อยู่แล้วเพิ่มเงินอุทัยเข้าไปอีก เนาะเงินอุทัยแล้วก็ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัว5 เดือนสูงมาก เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศควายเล่นน้ำ ตัวใดเจ้าวันชนะค่ะ
ขนาดตัวนี้
ห่วย
ตัวนี้ครับ
<laughs> วันชนะ เจ้าวันชนะ ไปล้างโตก่อนจะวันชนะไปล้างโตก่อน ล้างตัวหน่อยวันชนะ ยังไม่หล่อเลยโค่นเต็มเลย วันชนะล้างตัวหน่อยลูก เบิ่งเด้อโคนเต็มเลยเจ้าวันชนะ สิเห็นหน้าตาล่อๆล่ะ โคนเต็มโตเลย <laughs> เจ้าวันชนะ <laughs> ไหลลงคลองไหลลงคอน บ่ยอมบ่ยอม โอ้ยไปแล้วเจ้าวันชนะไปแล้ว ไปแล้วแต่วันชนะตัวนี้แนวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวใดทายขึ้นปกงามๆจักตัวหนึ่ง อยากได้วันชนะนั่นแหล้วมันมีชื่อเสียง วันชนะมันเป็นควายที่มีชื่อเสียง นี่ตัวนี้ชื่อหยังค่ะ ตัวนี้ชื่อหยัง
ดอกไม้ครับ
ดอกเหมยเป็นลูกใครค่ะ
นี่แกซื้อเขามาเหมือนกันครับ
เอาแล้วลูกใครล่ะ อันนี้ชื่อ
นี่ชื่อ เพชรครับ
เพชร เป็นผู้หญิงชื่อเพชร สายอุทัยหมดนะเนาะเพราะว่าตีนโตหมดเลย สายอุทัยแต่ไม่รู้เหล่ากอไหน โอ้ปะค่ะแม่ไผ่ลูกไผ่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่รู้เลย นี่ล่ะนี่ล่ะพวกนี่ล่ะอ้าวชื่ออะไรตัวนี้ ตัวนี้ชื่อหยัง คือกันจนจำบ่ได้เนาะ มันคือกันจนจำบ่ได้มันสูงไง สูงใหญ่ เอาวันชนะมาวันชนะนั่นเอามา วันชนะมานี่ วันชนะ ว่าไงคะ ว่าไงคะ เจอคนแปลกหน้าเหรอคะ จักสีบาใหญ่จังใดเอามาแล้วเอามาแล้วอย่ามาไก่คู่นุชเด้อ มีแต่โตงามๆแหม มันบ่อยากมา เบิ่งพันล่างโตวันชนะ เบิ่งวันชนะ ล้างตัวแล้วนะคะเจ้าวันชนะ ล้างตัวแล้วนะคะไม่ยอมไม่ยอมลงไม่ยอมลง ไม่ยอมลงเลย ย่อมลงในวันชนะ วันชนะ วันชนะ ง่ายจักหน้าตาเป็นแนวใดเกือขี้โค่น วันชนะ โอ้ย มันบ่ยอมลง มันสูงเท่าใดค่ะวันชนะ
70นี่นะครับ
170บ่
ครับ
ประมาณ170ลูกมันมีลูกบ้อนอยู่นี่
ยังครับ
ยังบ่มีลูก
ครับ
แต่ก่อนนี่ มันอยู่ใสฮะเลิศสกลฟาร์มบ่
ครับ
ค่ะ ก็เป็นวันชนะมันยังไม่มีลูกแต่ว่ามันมีลูกนครไทยเนาะลูกมันเนาะกลายเป็นนครไทยนครไทยนี่ลูกนครไทยนี่คือมันเด้ ดูหน้าตา เห็นบ่ชัดซ้ำเพิ่นไปเกียกขี่โคน เกียกขี่โคนสูง170วัดแม่นบอกค่ะวัดเองเลยมันบอก
ไม่ได้ว่า
ประมาณใช่ไหม ประมาณ170เจ้าวันชนะ มีเป็นแม่พันธุ์ไหมคะ
แม่พันธุ์ครับ
ฮะ
แม่พันธุ์ตัวนี้
แม่พันธุ์หมดเลย หมดเลยทั้ง3ตัวนี่บ่ นี่ลูกตัวไหนคะเนี่ย
ลูกตัวนี้ครับเพชรเหมือนผันนะครับ
เพชรเหมือนฝัน
ครับ
สายเพชรอุดรไหมทำไมเพชร
ไม่รู้
สายอะไรก็ไม่รู้มีหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียว ไหนตัวเอามาใหม่วันชนะนี่บ่วันชนะนี่เอามาใหม่ วันชนะแต่ก่อนชื่อแดนสยามเนี่ยเนาะ แดนสยาม อ้าวอยากเห็นชัดๆเจ้าวันชนะ สูง170 170โอ้ย170ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วกำลังไป ที่สระไปลังไปที่สระไปไปไปลูกไปไปไป สิบ่ได้เห็นเพิ่นหรอกเนาะน้ำแรงเนาะ ตอนเย็นเนาะ ก็คงได้เห็น เจ้าวันชนะโตกว่าใครเลยสูงกว่าเพื่อน ตัวยาว ตัวยาวนี่ม่อมแม่มม่อมแม่มนี่เจ้าวันชนะเด้อค่ะนี่ ตัวมอมแมมกว่าเพื่อนตัวใหญ่กว่าเพื่อนนี่คือเจ้าวันชนะ เพิ่นบ่ยอมให้ไปล้างโต ไม่ยอมให้ไปล้างตัวก็ไม่เป็นไรเนี่ย เห็นความหล่ออยู่ นี่เห็นความหล่อของวันชนะอยู่นะคะ เนี่ย วันชนะ โค่นหางยาว เพิ่นเป็นลูกไผ่นอวันชนะนี่เพิ่นเป็นลูกไผ่ค่ะ เบิ่มอยู่บ่
ไม่รู้
เลี้ยงอย่างเดียว เจ้าของไปไหนเนี่ย จะไปสัมภาษณ์เพิ่น
ของเพิ่นบ่ได้ อยู่นี่ครับอยู่บ้านครับ
เพิ่นอยู่บ้านบ่อ๋อตะกี้เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นเมื่อล่ะ เพิ่นมีแขกก็เลยบ่ได้เอิ้นเพิ่นไว้ เจ้าวันชนะ เพิ่นมีแขกมาเยี่ยม พระมหาเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่น แต่เลยบ่ได้ฮู้ข้อมูลเลยนี่อันนี้เพิ่นมีลูกอยู่บ่ค่ะ มีอยู่บ่ มีไปใส่ลูกเพิ่น
ตัวนี้
หืม อยู่นี่นี่ ซื้อแม่หยังเกาะ
เพชรเหมือนผันนะครับ
เพชรเหมือนฝันเนี่ยลูกเพิ่นใช่ไหม เพชรเหมือนฝัน นี่ลูกชื่ออะไร
ยังไม่มีชื่อเลยครับ
อ้าวยังไม่มีชื่ออุ้ยคือเรื่องตัวใหญ่อะมีคนมาขอสื่อบ่ค่ะ
มีเทือนะครับอันแมนมณีวันครับลูกมันนะครับ
เลือกลูกมันนี่ ราคาเท่าใด
ลูกเหมือนกันนะ
มันอายุเท่าใดค่ะ
4-5 เดือนครับ
4-5 เดือน อีหลีนี่บ่4-5 เดือนคือสูงแท้ มันบ่มีซื้อ4-5 เดือนตัวหลายปันใดล่ะ อุ้ย4-5 เดือนไหม มันก็เยอะเนาะ มันก็สูงเกินเนาะ4-5 เดือนพ่อแม่มันสูงเนาะลูกไผ่ ค่ะ ลูกเพชรเหมือนฝันกับใคร กับเจ้าวันชนะนี่บ่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
น่าจะเป็น เงินอุทัยนะครับ
อ๋อเงินอุทัยโอ้ยนี่เด้อลูกเงินอุทัย เงินอุทัยผสมหลอดได้เนาะ นี่ลูกเงินอุทัย นี่เด้อจังแมนลูกเงินอุทัยนี่ เนี่ยลูกเงินอุทัย
5-6 เดือนได้มั้งครับ
ฮะ
ประมาณ5-6 เดือนเนี่ยครับ
5-6 เดือนเนาะตัวสูงเนาะตัวสูงใหญ่ เงินอุทัยกับเพชรเหมือนฝัน เนี่ยไม่แต่พูดลุยขิดตม เอ้า ผู้ใดนี่ อันนี้คือใครเนี่ยผู้ใดค่ะนี่
คืออ้วนครับ
ฮะ
คืออ้วน
ซื้ออ้วนตัวอ้วนเป็นสายอะไรเนี่ยสายอุทัยเหมือนกันเห็นตีนโตกันทั้งนั้นเลย ซื้ออ้วน เพิ่นรับผสมบ่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ไม่ได้เอาผสมอะไรเลยบ่ เลี้ยงไว้โชว์ เลี้ยงไว้ให้คนดูอยู่เนี่ยควายใหญ่
ครับ
บ่ วิเสียดายเด้ ลาลานี่บ่ผสมใส่บ่วันชนะนี่
ก็มีแต่ผสมตัวแม่แถวนี้นะครับ
อ๋อตัวแม่แถวนี้
มีแต่แม่พันธุ์เลยครับ
ตัวแม่แถวนี้แถวมุกดาหารหรือว่าแถวนี้
นี่นะครับ
อ๋อในนี้ยังไม่มีลูกเลยใช่ไหม
ยังครับเพิ่ง
ท้องหรือยังมีคนมีตัวท้องหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่มี มันเชื่องไหมตัวนี้
เรื่องครับ
เชื่องบอกมันลงไปสระน้ำสิล้างตัวให้หล่อๆหน่อยสิ <laughs> มันเชื่องนั่นแหละบอกมันลงไปอาบน้ำมันเปื้อน เจ้าวันชนะลงไปอาบน้ำเลยครับ มันจังเบิงรอๆเนี่ยเบิงม่อมแม่มนะบ่เห็นหน้าเห็นตาบุญสูง170ปุ่น นี่เด้อวันชนะค่ะ วันชนะลงไปอาบน้ำไปลูกวันชนะ โอ้ย170อีหลีพ่อแม่พี่น้อง บ่มีตัวใดหน่อยเด้อนี่เว้ย อย่านะคะอย่านะคะครูนุชกลัวนะคะ อย่านะคะอย่ามาใกล้ มันตัวใหญ่เกิน วันชนะวันชนะ ลงไปล้างตัวลูก วันชนะลงไปล้างโต ลงไปล้างโตไม่อยากลุยขี้โคลนมันห่อน อยากลุยขี้โคลนมันร้อน เจ้าบ่รอได้วันชนะ ถ้าเจ้าบ่อาบน้ำเจ้าบ่รอเด้ครูนุชจะทายเจ้าแบบบ่รอเลยเด้ รอนะคะ วันชนะ เอามันมาถ่ายรูปครูเนี่ยค่ะ เด้อค่ะเจ้าวันชนะ เพิ่นไปเกลือขี้ตมมา เจ้าวันชนะนะคะเนี่ย สูง170เพิ่นไปเกลือขี้ตมมาเด้อนี่ โตยาวยาว ไปค่ะไปค่ะไปล้างน้ำไปค่ะ โอ้ยโตปานสร้างเด้อบ่แม่นควายดอก ปานสร้างผู้นี้ก็ให้กำลังใจอยู่นี่ นี่ เบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจ เบิ่งก็ให้กำลังใจกันนี่ เด้อค่ะวันชนะ วันชนะ วันชนะนะคะตัวนี้ เจ้าวันชนะนะคะ ไปค่ะวันชนะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ คนเก่งคนเก่งไปค่ะไปค่ะ แดนสยามไปไปแดนสยาม คือดื้อแท้ คือดื้อแท้ ไปลูกไปอาบน้ำไปลูกไป อาบน้ำรอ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  อาบน้ำรอรอนะคะไปอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำไปรอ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  มันว่ามันสิเฮาสิพาไปใส่ อยู่คอกนี่ผู้สาวหลายผู้สาวงาม ว่าสิพาไปใส่ ตอนนี้ครูนุชอยู่กับเจ้าวันชนะเด้อค่ะ อยู่ชั่งทองฟาร์มควายไทย คนที่จูงคือเสียน้อยเสียน้อยเป็นคนดูแล แม่นบอเสียหน่อย เสียน้อยเป็นคนดูแลควายทั้งหมดที่นี่นะคะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วค่ะเจ้าของเพิ่นอยู่บ้าน เจอกับเพิ่นอยู่เมื่อเช้านี่เพิ่นมีแขก อ้าวมาล้างตัวให้สวยงามนะคะโอ้ยตีน โตมากเลย ตีนโตปานจาน จานกระเบื้อง โอ้ยสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ ขนาดเกลือขี้ตมยังหล่อเลย เกลือขี้ตมก็ยังหล่อ นี่นะคะวันชนะ เจ้าวันชนะ ชั่งทองฟาร์มควายไทย ควายไทย น่ารักไหม น่ารักจริงๆค่ะตัวยาวมากเลยวันชนะนี่สายอะไรตัวยาวจังเลย อยากได้น้ำเชื่อเด้ อยากได้น้ำเชื้อจังเลยค่ะเพิ่นบริน้ำเชื้อบ่ค่ะ วันชนะบริบ่ อยากได้เด้ วันชนะ คือบ่มี ทิติแทละ ยาวหมดเลย ยาวหมดเลยอ่ะเดี๋ยวฉีดน้ำ เดี๋ยวล้างตัวล้างตัวโอ้ยมา โทรศัพท์กูก็จะห่อนแล้ว ยังบ่ทนห่อน อ่ะ กางร่มให้โทรศัพท์ก่อน กางร่มให้โทรศัพท์ ให้มันร้อน ตรงที่ล้างตัวนะคะ ตรงที่ล้างตัวของเขานะคะ เบิ่งเต็มเต็มเด้อวันชนะ โอ้โอ้โอ้ เด้อวันชนะ หาแนวมาปิดเดี๋ยว หาแนวมาบังหาลมมาบัง หาลมมาบังโทรศัพท์ มาแล้วมาแล้วล้างตัวแล้วล้างตัวแล้ว อุ้ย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 ตกคลองตกคลอง นี่ไหล ล้างนานก็จะเกลี้ยง หล่อจังเลย หล่อนะเนี่ยดั้งคมมากเลยหล่อนะครับนี่ หล่อมากเลย หล่อจังเลย อันนี้เจ้าวันชนะนี่บ่ฮู้ข้อมูลเพิ่นเด้อ ฮู้แต่ว่าเพิ่นพ่อเพิ่นชื่อห้างทอง เจ้าห้างทองแม่นี่ไม่รู้ แล้วก็ลูกสาวเพิ่นชื่อนครไทย สูง170โครงร่างใหญ่สูง หล่อ หน้าตาหล่อมากแล้วก็ตัวยาวลึก ไปหาเพื่อนๆแล้วไปหาเพื่อนๆแล้วอ้าว <laughs> ให้กำลังใจกัน ควายอยู่อย่างมีความสุข จังน้อยเพิ่นก็มีลูกมาเพราะว่าเจ้าวันชนะนี่ เพิ่นก็สิมาสมแม่พันธุ์ในนี่ล่ะเนาะ เอาหยังให้เพิ่นกินค่ะ ฟางหรือว่าหญ้าเขียว
ยาแห้งครับยาก้อน
หญ้าก้อนเป็นหญ้าแพงโกล่าก้อนแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็หัวอาหาร
หัวอาหาร จ้ะ เพิ่นมาอยู่นี่ได้จักเดือนละ เพิ่นมาอยู่นี่ได้จักเดือนวันชนะ
2 เดือน
2 เดือน ไอ้จน มันใหญ่จนแทบจะเบิ่งบ่ออกว่าไผเป็นไผ ใหญ่โตแม่แห่งใหญ่เนาะโตแม่เนี่ยอ้วนใหญ่ แต่ว่าสูงที่สุดก็คือวันชนะอยู่ในนี่ นักขีดตมแท้ๆค่ะ ก็ขอให้กดติดตามครูนุชด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้ครูนุชขอ พอแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ คุณน้อยเนาะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ